สวัสดีทักทายกันยามเช้านะครับ บรรยากาศยามเช้าที่เมืองสมุทรปราการนะครับ สวยงามมากครับ มีนกเขาสองตัวครับ หอชมเมืองที่สมุทรปราการนะครับ มีกระรอกด้วยนะครับนี่ครับครบเลยครับนี่ สวัสดีทักทายกันยามเช้านะครับ มีกระรอกตัวเล็กๆด้วยครับ มีนกเขาอยู่สองตัวครับ นี่ครับ หอชมเมืองที่สมุทรปราการนะครับ สวยงามมากครับ นู่นน่าจะเป็น รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ กำลังเคลื่อนตัวไปครับ นานๆเข้าเมืองนะครับ เมืองใหญ่ของสมุทรปราการเลยครับ